ครับเราจะแวะ ร้านบัวหิมะนะครับ ในหลวงพระบางไปดูกันนะครับ ไปดูเขาใช้ทำอะไรกันบ้าง
อันนี้แบบสูบหรือแบบ
ศูนย์บัวหิมะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ ตัวคุณตัวเราก็ตามมา อันนี้มันที่เป็นที่อย่างไร ที่ขายบัวหิมะบอก
ใช่ค่ะ
มีอย่าง
ตัวนี้มันเป็นบริษัทบัวหิมะ เราขายบัวหิมะแล้วก็สินค้าสมุนไพรอีกหลายอย่างเลยค่ะก็ไปข้างใน
เจ้าโดย สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
ไปทำคลิปก็เพิ่งถึง เชิญด้านในเลยนะ
ร้านบัวหิมะ สบายดี
ค่ะห้องน้ำตรงเลยค่ะ จะมีน้องๆเขารับอยู่ด้านในนะคะ ตรงเลยค่ะ
<laughs>
เนาะใช้เวลาบ่โดนทีนี้แนะนำสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ยาตัวใดตามกระดาษโบรชัวร์ที่ให้อ่านเนาะสามารถสอบถามเพิ่มได้ ตัวยามีทั้งหมด 17 ตัวยา อาจจะบ่ได้แนะนำทั้งหมดเพราะถ้าว่าแนะนำหมดจะใช้เวลาโดนจะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เปิดได้10 กว่าปี สาขา 2 ก็คือลาวใต้จำปาสักปากเซเนาะและนี่คือสาขา 3หาว่าเขาสิแนะนำสินค้าหยังเพราะว่าเคยไปที่ปีมาขายตัวเก่าเนาะเป็นสมุนไพร ที่ว่านำเข้ามาจากประเทศจีนโดยตรงแต่ว่าหลายท่านก็รู้จักอยู่คือบัวหิมะนั่นแหละเนาะต่างแต่ว่าเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วเด้อถ้าคนใดที่ใช้โดน อาจจะเป็นแพ็กเกจเก่าตอนนั้นเป็นหนีละบอเป็นขาวหนีมือละบอหรือว่ายังเป็นตัวเก่าอยู่ ตัวเก่าเป็นฝาฟ้าฝาพลาสติกขาว แสดงว่าเนาะเนาะ จะแนะนำไปพร้อมเพื่อจะได้ใช้เวลาหน่อยลงเนาะ ป้ายทาได้เลยจ้าสำหรับบัวหิมะน่ะทาได้หลายอย่างเด้อ
ทาหน้าเลยบ่
จะต้องรอตั้งแต่ไฟใหม่น้ำร้อนลวกก็ได้เพราะหลายท่านมีบัวหิมะไปออกมาทาอย่างอื่น
อันนี้จะเป็นครีมไขมันนะคะเป็นครีมทาหน้านะคะ ความสวยของเรา
สมุนไพรพื้นเมืองพื้นบ้าน เป็นสมุนไพรครับพื้นบ้านบัวหิมะพื้นบ้านนะครับ วันนี้ก็มาดู ขายยาครับขายยาหลายๆแก้ข้อแก้กระดูกแก้อะไรทุกอย่าง ครับสวัสดีครับที่หลวงพระบาง21 ตุลาคม ประเทศลาว